ได้ความรักที่ใช่ใน หนึ่ง นาที คือยุคนี้หลายคนอาจจะหาความรักอาจจะไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาต้องงมหา บางคนใช้คำว่างมเข็มในทะเล จริงๆแล้วนะมีหนึ่งเทคนิคที่คุณนำไปใช้แล้ว คุณจะได้ความรักดีๆเข้ามาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ผมจะมาบอกเทคนิคคือให้คุณใช้สองข้อนี้ ข้อที่หนึ่งคือแบ่งปันสิ่งที่คุณทำได้ ตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้าง คุณอาจจะเป็นคนเต้นเก่ง เป็นคนร้องเพลงเก่ง เป็นคนอ่านซ่อมมือถือเก่ง วาดรูปเก่ง อ่านหนังสือได้เร็ว เรียนได้เก่ง อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมันสำเร็จอ่ะ ให้คุณนำสิ่งนั้นมาแบ่งปันบนโลกออนไลน์ ย้ำนะครับว่าบนโลกออนไลน์อย่างเช่น TikTok เห็นไหม หนึ่งนาที คุณจะได้ความรักดีๆ จะได้คอมเมนต์ดีๆ กลับมาแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะดีเหรอ ก็มีโค้ช มีครูอาจารย์เต็มไปหมดเลย ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าคำว่าครูโค้ชอาจารย์เป็นแค่คำนำหน้าเท่านั้น สิ่งตามมาที่สำคัญกว่านั้นคือคุณตั้งใจออกมาแบ่งปันให้คนอื่นบ้างหรือเปล่า คุณอ่านหนังสือได้ คุณออกมาสอนเพื่อนไหม ผมเล่าให้ฟังตอนสมัยที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ย อ่ะ ตอนนั้นผมทำแคลคูลัสได้ A นะครับ คือได้เกรด A คือผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับผมอะ ผมก็ออกมาสอนเพื่อน นัดเพื่อนแล้วติวให้เพื่อน เพื่อนจะเรียกผมว่าครูโค้ชอาจารย์ก็แล้วแต่ครับ ผมไม่สนใจ ผมสนใจแค่ว่าผมแบ่งปันแล้วเขาทำได้ เขาดีขึ้น อย่างน้อยก็มีหนึ่งคนแหละที่ฟังแล้วเขาดีขึ้น อย่าให้คำนำหน้าเหล่านั้นทำให้คุณไม่กล้าออกมาแบ่งปัน แบ่งปันเถอะครับ อะไรที่ดีๆคุณแบ่งปันไปเถอะ คนที่เขาเห็นในตัวคุณ คนที่เขาเห็นความดีตัวคุณเขาจะเข้าใจเอง อาจจะมีคำถามตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะแบ่งปันอะไรให้คนได้เนี่ย จะต้องสำเร็จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน จริงๆการเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะศึกษาเรื่องของการถ่ายรูป แล้วว่าเออถ่ายสวยขึ้น พอคุณถ่ายได้จริงๆอ่ะคุณก็ออกมาสอนได้เลย คุณไม่ต้องรอว่าฉันจะต้องรู้เรื่องกล้องทุกอย่างทุกชิ้นส่วนก่อน ไม่จำเป็นครับ คุณรู้เรื่องอะไรที่คุณทำแล้วมันสำเร็จด้วยนะ คุณออกมาสอนเถอะ อย่างผมเนี่ยแคลคูลัสอาจจะมีแคลคูลัสหนึ่ง สอง แคล advanced แคลคูลัส ทำไมผมจะต้องรอถึงแคลคูลัส advanced ล่ะ แล้วผมถึงมาสอนเพื่อน ผมอาจจะใช้เวลาเป็นปีก็ได้ แต่ว่าผมออกมาแบ่งปันเพื่อน เพราะผมทำได้ในบทบทหนึ่ง พอผมทำทำได้ในแคลคูลัสหนึ่ง ผมก็ออกมาสอนเพื่อนแล้ว ไม่ต้องรอจนถึง advanced แคลคูลัส โอเคไหมครับ และสิ่งที่ทำให้คุณอ่ะดึงดูดความรักได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อที่สอง แบ่งปันประสบการณ์ในชีวิต คุณรู้หรือเปล่าว่าประสบการณ์เนี่ยหาซื้อไม่ได้นะ คุณจะต้องไปลองผิดลองถูกเอง แต่ก็ยังมีทางลัดนิดนึง ถ้าเกิดสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากเรียนรู้ คุณสามารถที่จะไปรู้จากประสบการณ์ของคนที่เขาลองผิดลองถูกเองมาแล้ว สมมุติคุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะเป็นหมอใช่ไหม คุณอยากจะเป็นแพทย์ แต่คุณจะต้องไปลองไปเรียน หก ปี อย่างนั้นเหรอ หรือไปต่อเฉพาะทางอีก สอง ปี อย่างนั้นเหรอ มันอาจจะไม่โอเคใช่ไหมครับ ที่คุณจะต้องใช้เวลา หก ปี แปด ปีในการทดลองว่าฉันชอบหรือเปล่า สู้คุณไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือไปถามผู้รู้หรือคนที่เป็นแพทย์อยู่แล้วในเฉพาะทางที่คุณต้องการน่ะว่าเฮ้ยเป็นยังไงพี่ไปถามสักห้าคนสิบคน พอคุณได้ไอเดีย คุณก็ออกมายำรวมซิว่าฉันต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างนั้นไหม ฉันอยากจะเป็นอย่างคนคนนั้นไหม ถ้าเกิดคุณนึกถึงภาพว่าคุณได้เป็นอย่างนั้นคุณโอเค มันก็โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่โอเค คุณก็สามารถที่จะไปหาสิ่งอื่นๆ ให้คุณได้ทดลองได้อีก โดยที่คุณไม่ต้องใช้เวลาประสบการณ์ของคุณเป็นปีๆในการลองผิดลองถูกเอง และสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดใน สอง ข้อนั้นนะทำไมคุณจะได้ความรักดีๆได้ยังไง ถ้าเกิดคุณทำหนึ่งนาทีทำคลิปบน TikTok ออกสื่อมันทุกวันออกมาทุกวัน คุณจะพัฒนาเอง คุณจะเก่งเอง และการที่คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นในด้านต่างๆเนี่ย คุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามา คุณจะดึงดูดความรักดีๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักของเพื่อน ของคนที่อยากจะติดตามคุณ หรือคนที่อยากจะแบบเฮ้ยฉันชอบคนนี้ สิ่งเหล่านั้นอะล้วนแล้วเกิดจากการที่คุณออกมาแบ่งปันในสองข้อนี้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำเลย คุณก็จะอยู่ในความรักที่จำกัด ในเมื่อคุณมีของ ในเมื่อคุณเป็นคนดี ในเมื่อคุณมีสิ่งดีๆออกมาแบ่งปันผู้คนทำไมคุณไม่เปิดตัวเองบนโลกออนไลน์ แล้วดึงดูดคนทั้งประเทศทั้งโลกเข้ามาหาคุณล่ะครับ